ตอนนี้เฮาได้มาหาอยู่หากินอยู่ดงอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาแวะเบิ่งถ้ำบ่อนที่เฮาเคยอยู่เคยนอน มาอยู่มานอนอยู่นี่ตลอด เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งถ้ำเฮาอยู่เฮานอนก่อน เฮามาแต่ละเทื่อเฮาสิดังไฟแต่งอยู่ครัวกินอยู่นี่นี่ แต่งอยู่ครัวกินอยู่นี่ อันนี้คือป่าถ้ำ เฮามักอยู่มักนอน เฮามาพากันเฮ็ดตูบอยู่ในถ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ลืบหินนะ บ่แม่นถ้ำ มันเป็นลืบหิน
ลืบหิน
มันเป็นลืบหินที่มีความสูงพอสมควร แล้วก็ยืนได้ สามารถยืนได้ เฮามาแต่ละเทื่อนี่เฮาต้องได้เผาถ้ำได้ เผาถ้ำเพื่อจะนอน เฮาได้สับฝาสับเพอเป็นที่เรียบร้อย บ่อนอยู่บ่อนนอน เป็นลืบหิน เฮามาแต่ละเทื่อปกตินี่อยู่ทางในพุ้น เฮาก็สิได้ดังไฟอยู่ทางโหบ่อนนอนพุ้นพี่น้องเอ้ย นอนอยู่นี่เย็นสบาย กลางเว็นก็เฮาดังไฟทั้งโหถ้ำ แล้วก็ทั้งอันปะถ้ำ เพื่อจะกันยุงกันทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย กันคนบงคนไปเลย ถ้าว่าเฮาสิมานอนแล้ว เฮามาจอบเบิ่งถ้ำ มาหาอยู่หากิน ว่าสิมาสาปลาพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ถ้าเฮามานอนนี่มันบ่ได้ มันบ่มีน้ำใช้ น้ำใช้มันแห้งหมด น้ำแถวนี้มันบ่มีเลยเนาะ มันบ่มีน้ำเลย เฮามาแต่งกินอยู่นี่บ่ ว่าแต่งบ่
เดี๋ยวไปหาบ่อนสาปลาก่อน
ไปหาสาปลาก่อน
คือสิไปกินข้าวอยู่นะ บ่อนเฮาสาปลาพุ้นละ
เดี๋ยวนี้เฮาจะบ่ได้กินข้าว เฮาจะไปกินซุป เฮาจะซื้อคู่ เอามีคู่มีของก่อน นี่ของเพื่อน
นะ บ่อนนี้น้ำส้างเฮากินพี่น้อง เฮาขุดน้ำส้าง แห้งคักกองล่องคักอะลีอะโล อันนี้คือน้ำส้างเฮา เดี๋ยวเฮาก็สิไปเลาะห้วยก่อนบัดนี้ เลาะเบิ่งบ่อนสาปูสาปลาก่อน
หาปูหาปลา
เอาคุมาสองหน่วย
อันนี้นะ แล้วก็เครื่องใส่เกลือแป้งนัว
เลาะห้วยได้นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ โต บ่อนเฮาอาบน้ำอยู่นี่นะ โกนกุกวากลงไปพุ้น บ่มีคนน้ำ
มันเลิกบ่ได้ แต่ว่านี่มันยังมีน้ำอยู่ แต่น้ำมันดำๆ
น้ำมันดำ เฮามานอนบ่ได้ บ่มีน้ำใส น้ำอันนั้น
อาบน้ำใสนะ
อ๋อ
แล้วเฮาจึงบ่มานอน จึงบ่มาอยู่ป่านี่
มันสิเป็นโงนหินอยู่แนวนี้นะ ทั้งสองฝั่งเลยนี่ เป็นโกนห้วย
เลิกมาเลิกอยู่นี่เพราะว่า
บ่อนเฮาอะนะ ตักน้ำ ตักน้ำไปต้มกินก็เฮาเอาน้ำอยู่นี่มา บาดเบิ่งบาดนี้สะดำปลุดใส่น้ำนะ ปอด
อันนี้พวกเพิ่งบ่ อันนี้เขาซื้อเลย
บ่กล้าลงไปสาพี่น้องเอ้ย น้ำอยู่นี่ ດຽວເຮົາເລາະຫ້ວຍເບິ່ງກ່ອນ ບ່ອນເລີເປັນຕາສະປາ ເຮົາກະຊິສະ. ຢູ່ພຸ້ນເປັນຕາສະຢູ່ບໍ່ຫັ້ນນະເລ?
ສະບໍ່? ຕົວນີ້ສະລົງບ່ອນນີ້ໄດ້ຢູ່.
ນັ້ນນ້ຳຫຼາຍໄປໂທບໍ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍໂພດອັນນັ້ນນະ. ເອົາໄມ້ຍ່າງເບິ່ງດູຫັ້ນນະ ນ້ຳມັນຫຼາຍໂພດ ມັນເປັນຕາສະ ໄປຫາບ່ອນໃໝ່. ນ້ຳດຳອັນນີ້ບໍ່ເປັນຕາອາບ ຢ້ານມັນບໍ່ແຫ້ງ ຫຼືວ່າແຫ້ງ ເຮົາຢ້ານມັນບໍ່ມີປານະ. ເອົາໄມ້ຈຸບໆເບິ່ງດູ ເລິກບໍ່? ມັນເປັນອ່າງ ສາແຫ້ງປັບບໍ່ມີ ປັບປາເຮົາຖ້ຳກໍອັນນັ້ນອີກນີ້ ປະມານພຽງກາງຂາ ບາງບ່ອນ ບາງບ່ອນກໍນະ.
ເລິກເຕີບນະ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຂົາເຮັດແຂ່ງປາວ່າຊັ້ນ. ສະເພິ່ງນີ້ບໍ່? ມີບໍ່?
ດຽວສະບໍ່? ສະຫວ່າງນີ້ເບິ່ງກ່ອນຊະ ສະໂຕນີ້ເບິ່ງກ່ອນ ມັນຄືຊິສະງ່າຍຢູ່.
ສະຕະເລີ
ໂຕນີ້ລະ
ສະບໍ່?
ສະລົງບ່ອນເຮົາອາບ
ມັນຈັ່ງ ມັນຊິມີ
ບ່ອນມັນເລິກຢູ່ນີ້. ມາຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສະປາ.
เคยจะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำเต็มวัง
เอ๊ะ ปลาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ไงแล้วตัวหนึ่ง
สิดู โอ้ ได้ปลากั้งตัวหนึ่งละ เอาเสื้อคล้องไว้
ปลากั้งเลยตัวหนึ่งพี่น้อง
บ่ว่าปลามีเห็น
สะมือ
ปลาตอนเฮามามันมีเห็นบ่อนมันแล่นนะ เธอเบิ่งอ่าง อยู่หั่นได้บ่หั่นน่ะเด้
ปลาน้อยสองตัว
ปลากั้งน้อยสองตัวนี่
สะอีกนะ
แห้งแล้วก็ยังมีเห็นฮอดปลาอันนี้นะ ยังนิดเดียวในน้ำนะ ปลาเจ้ามันไปลักหลีซะเด้ ลุกเลียโลเลย สาอ่างเยอะนี่บ่ได้ฮอดปลานี่ซะ ปลาก็ปลานี่น้อยนี่ ปลานี่ตอนเฮาย่างมาในอยู่อ่างลุ่มนี่เห็นปลาหลายนะ แล่นแซวๆ อยู่หา เริ่มมันสาบ่ได้ มันเป็นถ้ำเลิก จักมันไปฮอดสิละถ้ำก็ อ่างลุ่มนี่นะ
เอ๊ะ ปลาก็น้อยๆ มันบ่ได้ใหญ่เนาะ
ปลาเลือดถึงตัวน้อยใช่ไหม
เอ้ย สองโต
สองสามโต ปลากั้งน้อย สาน้ำบักใหญ่ๆ อ่างน้ำปาน
ปลาเลยเมื่อเด้
อ่างน้ำปานสาลอยน้ำพี่น้องเอ้ย สามาบ่มีฮอดปลาแล้ว ไปสิแล้วหมดปลาก็ได้ ได้ปลาจักโต ฮอดบ่ 10 โต ปลากั้งน้อย
ๆ ตัวนี้ใหญ่เลยนี่ คอนี่
สอง สี่ หก แปด เก้าโตอยู่นี่
10 โต 10 โตไม่หรอ เออ ได้ปลาได้ 10 โต
ได้ปลา 10 โต นี่น้อยเนอะ อ๋อ ตัวสาบักเหิงๆ สาอ่างบักใหญ่
กะปูก็บ่มีเนาะ
ไป จังนั้นมัน อันนั้นเอาไปเสิร์ฟอยู่โนนทราย นกลงกินน้ำเซลๆ อยู่นี่ เฮามาหาบ่อนน้ำใสก่อน อันนี้คือว่าใสอยู่น้ำ เฮาตักขึ้นมาก็ใสนี่ อาบได้สบาย น้ำอยู่นี่คือใสดี คือว่ากกไม้ก็หลายคือกันอยู่ หามันน้ำอยู่ใสอยู่นี่ มันเป็นน้ำบ่อ อยู่นี่มันมีผู้มานอนพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาบ่เคยมานอนดอกอยู่นี่นะ เขาเจ้ามานอนอยู่นี่ พากันหลามข้าวหลามพีละกิน บังหลามข้าว เดี๋ยวเฮาก็สิดังไฟอยู่นี่
สุกแล้วล่ะนี่ ตอนนี้เฮาได้ปลาไปสาด
เอาพี่น้อง มากินข้าวนำเดียว แนวกินของเฮาก็มี ปิ้งปลากั้ง 10 โตกับตำแจ่วพี่น้องเอ้ย
ปลาสาอ่างบักใหญ่ๆ ได้ปลาเท่านี้
ปิ้งปลากั้งจ้ำแจ่ว เฮาก็ถือผักมาแต่เฮือนเด้ มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเดียว
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวป่า
ข้าวป่าประมาณนี้แหละ
เฮาว่าสิกินข้าวบ่อนเฮาถ้ำเฮาอยู่ พัดมันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำมันดำหมดแถวนั้นนะ น้ำน้อยเดียวนึง บ่อนเฮาสาปลาหั่นละ น้ำก็ ออกมาจอบเบิ่งถ้ำ มาหาอยู่หากิน ว่ามาหาสาปลา ปลาก็บ่มี โอ้โห เฮากินข้าวแล้วนี่ก็สิไปหาเก็บผักก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาเก็บผักตะเปะ แล้วก็สิเมือเฮือนพุ้นละบัดนี้ ขี่รถจักรมา ไปกลับ บ่ได้มานอนมื้อนี้ พากันขี่รถจักรมา ขี่รถจักรมา พอรถต่ำ จอดไว้ปู๊น มาไกลๆ จะได้ย่างมา ขี่รถจักรมาฮอดพี้ มาบ่ฮอดซ้ำ จอดไว้อยู่ปู๊น อยู่ตูบพุ้น ตูบเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ้น ຫຼັງຈາກແຕ່ເຮົາອັນນະ กินข้าวแล้วก็สิไปหาเลาะห้วยก่อนพี่น้อง หาเก็บผักตะเปะก่อน โอ้ เขาเจ้าตัดมัน มันป่งออกกำลังงามเลย ยอดใหญ่เลยตัวนี้ อยู่นี่น้ำบ่แห้ง ไหลอ้าๆ อยู่ ย่างมาฮอดอันน่ะบ่อนพักแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้ก็คือ ตูบเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ชาวบ้านบ้านนาปอดเฮา 15 หลังคาเฮือนอยู่นี่ พากันมานั่นน่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่แต่ละปีแต่ละปีหั้นนะ
ทุกๆ ปียามฝน
ผักหนามหรือว่าผักตะเปะก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะ
มันบ่มี
เฮาออกมาหากินปลากั้งก็ โอ้ย สาอ่างบักเยอะหนึ่งก็ได้พอแต่กินง่าย เฮาก็อย่าสาสิ เพราะว่าเฮาจะฟ้าวมือเลย มาหาเก็บผักก็พอได้กินอยู่ พอได้โละจ้ำแจ่ว แจ่วปูแจ่วปลา บัดนี้เฮาก็สิเดินทางกลับเฮือนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับบ้านละ ไปกลับนะ บ่ได้มานอน
มานอนก็ยาก มันบ่มีน้ำกิน
เอา คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบเจอหลายๆ ที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอ ขอขอบเจอ
โอ้ <laughs>